วันนี้เราจะมาทานอูด้งกันนะคะนี่ เขาไม่มีเครื่องปรุงใช่ไหม
นั่น
ไม่มี เพียวๆแล้วนะ
อืม อืมเดี๋ยวอืม
คือ อันนี้คือคือละลายเงินร้อนใช่ไหมหรือว่าไง ที่นี่เหรอ
อืมเติมได้ ติกก็ไม่เอาเลย เอาไม่ติก
ไม่เอา
เออตากลายเอาไหม เตะนั้นน้อยๆตาน้อย
เห็นไหม
นั่นแหละไม่ได้
คืออะไร อืม
ก็มันร้อยนะ
เนี่ยเครื่องเคียง
แต่นั้นจุดจุดดูเงี้ยนั้นนะ
หัวไชเท้าดอง กิมจิ มันเครื่องปรุง
เครื่องปรุงพริกไทยเยอะนะ
หยุดไม่ขึ้น ยังจะให้เอาเส้นเพิ่ม
ตอนนี้
เท่าที่มีอยู่ก็กินไม่ได้ฮะ
ตอนนี้เปิดมีว่ายาวเส้นนะ
เอาอะไรนะเออ ดองได้แอลกอฮอล์มาก
รูด
แม่คนที่ชูน่ะ
ไว้นี้เราไว้นี้มีอยู่อัน เครื่องเคียง ถ่ายถ่าย
เหมือนกินข้าวต้ม แต่ว่าเป็นเส้น
ไม่น้ำมาม่า ตอนเช้า
จืด
มาม่าแบบ น้ำน้ำน้ำจืด
มามาหนังไก่
น้ำเออน้ำใส
มามาหนังไก่ เนี่ยเย็นกินไม่ได้เลยเนี่ย นี่มันร้อน
ไม่อร่อยเนี่ย
เอาถุงน้ำน้ำแข็งมาเติมน้ำเหล้ามาเรามาปรุงเองนี่
ไม่เอาเส้นเอาอันนี้ได้ป่ะ
เอาเอาเอาห้ามา
นี่คืออะไร
ไม่รู้บอกมันทุก
คืออะไรอ่ะ เยอะไป
อ๋อเป็นนี่ป่ะ เนี่ย
ไม่มีแต่เส้นกันน้
มีแต่เส้นกันน้ำมาด้วยเส้น
มาเติมปรุงมาแล้ว
ำก็ทำกิน
แต่อูด้งรอบนี้ดีดีกว่ารอบญี่ปุ่นไหม
อืมมีรสชาติมาก
อ่านะ
กินไม่ได้
ที่อยู่ปุ่นที่ว่าเป็นหนังที่ร้านนั้นแล้วโอ้โหมากัน
มันมีข้าวอูด้งกินไม่ลง ว่านะ เวลาจามคนเยอะ
อยากจะคนเรืออยู่
ห้ามจาม
ไม่จามเส้นนะมันก็ตกใจดิ
เอาไปล่ะ
ถ่ายกันเพลินเลยห้าพัน
แม่บอกว่ากะว่าจะไปช้อปปิ้งที่ดิวตี้ฟรีเอ คิงพาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
เลย
จบ จบกัน แต่รอบที่แล้วที่หนูมาสามคนก็โดนไปสามพันกว่า
นี่เขาคิดตั้ง ภาพละร้อยหกสิบ
มันเป็นกับว่าเราถ่ายเยอะด้วยแหละพี่ใช่ไหมคะแต่ว่า
อ๋อ
เราแบบเจอจังหวะถ่ายรูปสวยๆเยอะแต่ว่าของหนูได้แค่นี้อ่ะของหนูน้อยกว่าอีกนะแต่
ซื้อไม่ครบ ห้าหมื่นวอนแล้วก็ตังค์เลือไม่ถึงเดี๋ยวเพราะว่าซื้อรวมกันของก็ไปแพ็คได้นะแล้วก็ไปแลกกัน
นี่เหมือนบางทีเขาก็วิ่งมาหานะ
แต่บางมันก็ไม่บางรูปก็ไม่สวยจริงๆแต่ว่า
ใช่เราก็ไม่กล้าเลือกอ่ะ
กินแล้ว บ๊ายบาย
เขาก็ได้จากตรงนี้แหละเขาไม่ได้ได้อะไรคนคนเนี้ยผู้ช่วยอ่ะ
อร่อยเกิน <laughs> อร่อยเกิน
เขาก็ได้จากการถ่ายรูปนี้
เลยไม่เลยลูกเด่นหมดก่อนนะ